Yeah. Sometimes I get so mad, there's no controlling me. My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know. My wrath, my blood boils over like, oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show. So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs
สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับนันอีกเช่นเดิมนะครับผมกับช่อง YouTube มิตซูเพื่อคุณแล้วก็ทางเพจมิตซูเพื่อคุณนะครับผมวันนี้นันพาลูกค้ามาดูเจ้าตัว XPANDER GT โมเดล 2022 นะครับผมตอนนี้ว่าเราแต่งอะไรไปบ้างนะครับผมกับเจ้าโมเดลใหม่ตัวนี้เนาะเราจะนำรถคันนี้ไปส่งลูกค้านะครับผมที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม เริ่มจากด้านหน้านะครับผมด้านหน้าก็คือจะขาดไม่ได้เลยก็คือโลโก้ XPANDER ตัวนี้นะครับผมลูกค้าเลือกสีโครเมียม หรือว่าสีดำสีแดงก็คือลูกค้าระบุมาได้นะครับ ส่วนกระจังหน้าดำตัวนี้ก็คือจะมากับตัวรถก็คือแบบใหม่นะครับผมดีไซน์ใหม่เลย แล้วก็รังผึ้งนะครับผมระบายความร้อนก็คือดีไซน์ใหม่ทั้งหมดนะครับผมแล้วก็ตัว Dynamic Shield ตัวนี้ก็คือเป็นดีไซน์ใหม่ทั้งหมดนะครับผมเนาะแล้วก็ตัวไฟ LED ตัวนี้ก็คือ Crystal Light ตัวนี้ก็คือจะมีทั้งไฟ LED นะครับแล้วก็ต้องไฟเลี้ยวอยู่ด้วยกันนะครับผมแล้วก็ส่วนไฟหน้าตัวนี้จะเป็นฮาโลเจนอยู่ แล้วก็จะเป็นออกแบบใหม่จะเป็น T-shape นะครับผมจะได้เพิ่มความสว่างมากกว่าเดิมนะครับผมแล้วก็ด้านล่างนะครับผมก็จะเป็นดีไซน์ใหม่ของตัวไฟตัดหมอก แล้วก็ชายกันชนหน้านะครับผมก็คือดีไซน์ใหม่ทั้งหมดนะครับผมตอนนี้เดี๋ยวนันพามาดูว่าด้านข้างนะครับผมตกแต่งอะไรไปบ้างเนาะ ส่วนด้านข้างนะครับ เราติดตั้งเพิ่มไปที่คิ้วกันศาสตร์นะครับผมตัวนี้แล้วก็เบ้ารองมือจับตัวนี้นะครับผมจะเป็นลายรูปไข่หรือว่าลูกค้าจะเลือกเป็นสีโครเมียมแบบนี้ หรือว่าสีดำนะครับผมเลือกมาได้นะครับผม ส่วนฟิล์มจะเป็นฟิล์มเซรามิกนะครับผมตัวนี้เราติดตั้งให้ลูกค้าเพิ่มเติมเข้าไปก็คือลูกค้าเลือกเปอร์เซ็นต์ได้นะครับผมว่าจะเอาเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่บอกทางนั้นมาได้นะครับผมแล้วก็นี่เลยเราจะตั้งเพิ่มเข้าไปให้ที่ชายบันไดนะครับบันไดข้างนะครับผมตัวนี้เนาะก็คือสำหรับเด็กๆก็คือขึ้นง่ายลงง่ายนะครับผมตัวนี้เนาะส่วนล้อแม็กนะครับผมตัวนี้เนาะจะเป็นลายรูปแบบใหม่นะครับผมสีทูลาย two-tone นะครับผมขอบ 17 นะครับผมรุ่นนี้เนาะ เดี๋ยวนันพาลูกค้ามาดูที่ภายในนะครับผมว่าภายในเราแต่งอะไรไปให้บ้างเนาะครับผม เริ่มต้นจากภายในนะครับผมก็คือจะเป็นตัว scuff plate กันรอยนะครับผม Xpander เนาะตัวนี้ครับผมติดตั้งเพิ่มเติม เบาะจะเป็นเบาะลายใหม่นะครับผมเย็บลวดลายด้วยตะเข็บด้ายสีขาวนะครับเบาะจะเป็น พิเศษอย่างหนึ่งก็คือของเขาจะระบายความร้อนได้ดีครับผมตัวนี้นะไม่ดูดซับความร้อนสะท้อนความร้อนออกนะครับผมตัวนี้ก็ด้านหน้าตัวนี้ก็จะเป็นตัว ระบบควบคุมเสถียรภาพบนท้องถนน แล้วก็ ปุ่ม Stop and Go แล้วก็ตัวนี้จะเป็นปุ่มเปิดปิดประตูไฟฟ้านะครับผมภายในตัวรถ แล้วก็ปุ่ม Push Start นะครับผมพวงมาลัย multifunction แบบออกแบบใหม่นะครับผมลายใหม่เนาะ แล้วก็ถัดลงมาโซนคอนโซลกลางนะครับผมก็จะเพิ่มไปที่เบรกมือไฟฟ้า แล้วก็ระบบเบรกออโต้โฮนะครับผมตัวนี้เพิ่มเติมเข้าไปให้ลูกค้านะครับผมเพื่อความปลอดภัย แล้วก็ถัดมาด้าน บนนิดนึงนะครับผมก็จะเป็นจอ touch screen นะครับผม 9 นิ้วนะครับผมรองรับ Apple CarPlay Android Auto ได้ทั้งหมดนะครับผมถัดขึ้นมาข้างบนก็จะเป็นตัวกล้องบันทึกภาพหน้ารถนะครับผมบันทึกหน้าบันทึกหลังนะครับผมแถมให้พร้อม memory card ใช้งานครับผม แล้วก็มาดูด้านหลังนะครับผม ส่วนด้านหลังนะครับผมก็จะอยู่ประมาณนี้ครับผมก็จะเป็นติดตั้งเพิ่มเติมไปซี scuff plate นะครับผมให้ตอนหลังนะครับ แล้วก็ คอนโซลกลางตัวนี้ด้านหลังก็จะมีที่เสียบ ชาร์จมือถือให้นะครับผมกับสำหรับ USB มีทั้ง สายตัวเสียบ Type C นะครับผมตัวนี้เนาะ ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับผม มาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังเราติดตั้งเพิ่มเติมให้ลูกค้านะครับผมก็คือนี่เลยจะเป็นเซ็นเซอร์ถอยหลัง 2 จุดนะครับผมพร้อมเซ็นเซอร์เท้านะครับผมใช้เตะเปิดปิดนะครับผมหรือว่าลูกค้าจะเปิดปิดตรงนี้ก็ได้นะครับผม หรือว่าจะกดเปิดปิดที่รีโมทคอนโทรลได้นะครับผมเนาะเปิดได้หลายแบบหลายอย่างนะครับผมตัวนี้ ใช้งานได้ครับผมตัวนี้ก็คือเพิ่มความปลอดภัยสำหรับลูกค้า กล้องบันทึกหลังนะครับผมเราจะติดตั้งไว้ในตัวรถนะครับผมตัวนี้เพื่อความปลอดภัยก็คือ จะซ่อนไว้นิดนึงนะครับผมนั้นจะพาลูกค้ามาดูรอบคันอีกทีหนึ่งว่าแต่งแบบนี้แล้วถูกใจท่านใดบ้างนะครับผมไปดูกันเลยนะครับ
'Cause I know you got me f***ed up, let me show you what's up. 'Cause enough is enough. I'll take a face full of pavement just to make a statement. I know there's no turning back. Oh God, adrenaline wasted, so mad I can taste it. I know there's no turning back. I'll do what it takes, I ain't making mistakes like that. I'll bleed on your face to make you go take it back. I lose my shit, I go crazy when I'm mad. And now you go wish you would shut the fuck up real bad. And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back. And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back. I don't take smoke, I'ma poke a hole through you, choking's overdue. Come at me and you won't get any older, dude. Crack your holder too. Heating up inside of me, blood so violently, thanks for trying me. Now it's finally time to see how this rivalry becomes my dynasty.
I know there's no turning back. Oh God, adrenaline wasted, so mad I can taste it. I know there's no turning back.
I'll do what it takes, I ain't making mistakes like that. I'll bleed on your face to make you go take it back. I lose my shit, I go crazy when I'm mad. And now you go wish you would shut the fuck up real bad. And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back.